ก็สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็มาพบกับผมช่องบังรุดวิถีเด็กบ้านๆเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็วันนี้ก็จะทำการเปลี่ยนขวดปลานะครับทุกคนก็เอาขวดใหม่มาใส่ปลานะครับทุกคน นี่ครับก็สวยๆครับผม ก็ข้างบนก็ได้เปลี่ยนขวดไปแล้วด้วยนะครับผม นี่ครับ ก็สวยๆนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมารีวิวปลาเหมือนเดิมนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็ได้คัดปลาจากในนี้นะครับผมขึ้นใส่ขวดนะครับผม ก็จะอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม แต่จะให้ดูปลาตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับราคาตัวละ50 บาทนะครับผมไม่มีอะไรมากของผม คุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะครับผม ปลาลูกเชื้อนะครับผม ปลากัดลูกช้อนนะครับแต่มีลูกเชื้อประมาณ 20-25% นะครับผม ก็มาดูกันครับ นี่ครับผม สวยครับผมสีจัดจ้านมากนะครับ ครับผมตัวใหญ่นะครับผม ตัวใหญ่ นี่ครับแก้มแดงแท้นะครับทุกคนของผมแก้มแดงทุกตัวนะครับผม นี่ครับ ดุดันจัดจ้านมากนะครับผมชัดเจนพี่เนนบูนครับ นี่ตัวนี้สีก็จะออกลูกหม้อหน่อยนะครับทุกคน ก็สวยครับผม สวยแต่ได้ดูเพลินๆนะครับผมก็ ปลากัดลูกช้อนนะครับผมเพราะผมช้อนมานะครับ ตอนนี้ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับนี่ตัวใหญ่นะครับผม ก็ข้างล่างก็50 บาทเหมือนกันนะครับทุกคนก็สวยๆนะครับเหมือนกัน คึกจัดแล้วครับทุกคนเครื่องเต็มนะครับผม เครื่องเต็มแล้วตัวนี้ที่หางเหว่งก็เครื่องเต็มแล้วนะครับทุกคนนี่ สีแดงออกลูกโม่เลยนะครับ ถ้าว่าไม่มีสีเขียวนะครับผมนึกว่าแดงเบญจรงค์เลยนะครับทุกคนความที่ว่าสวยนะครับผม ถ้าไม่มีครีบข้างบนสีเขียวนะครับแดงเบญจรงค์ชัดๆก็สวยครับผมนี่ ก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับผมสายกัดเก่งนะครับผม สายสวยงามนะครับผม ก็ยังมีอยู่นะครับผมส่วนปลากัด เกมแดงนะครับเป็นปลาสองน้ำนะครับผมก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ก็ตัวสวยๆครับ นี่ครับผม นี่ครับสวยมากนะครับผมปลาสองน้ำ ก็ยังมีอยู่นะครับผมไซส์ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ราคา50 บาทนะครับผม ก็ใครสนใจก็เม้นมาได้นะครับผม แล้วก็จะพาไปดู ปลาที่คัดใส่ขวดนะครับผมวันนี้นะครับนี่ครับทุกคน นี่ก็จะเป็นโซนปลาตัวเมียนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นโซนปลาตัวเมีย นะครับก็ตัวเมียวางไข่แล้วทั้งนั้นเลยนะครับมีไข่แล้วนะครับทุกคน นี่ครับตัวใหญ่พร้อมรัดนะครับทุกคนใครสนใจนะครับผมตัวละ50 บาทนะครับ ตัวไข่พร้อมรัดนะครับผม50 บาทใครสนใจ นะครับตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆครับผม ก็พร้อมรัดเลยนะครับทุกคนส่วนนี้ก็ผมก็ผสมพันธุ์ตั้งไว้นะครับ ผสมพันธุ์ไว้4โหลนะครับทุกคน4โหล ก็ในนี้ก็ผสมไว้ด้วย
กินไหมครับ
นะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับผมตัวเมียเหมือนกันนะครับทุกคนแต่จะเป็นชุดเก่านะครับชุดลูกสมนะครับทุกคนนี่ก็จะออกเป็นสีแบบนี้นะครับทุกคน จะออกเป็นสีนะครับนี่ ก็จะออกเป็นสีเข้มนะครับสีออกแดงๆเขียวๆนะครับทุกคน ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ชุดสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะให้ดูสายกัดนะครับทุกคนสายกัดก็ จะมีอยู่2แถวนี้นะครับทุกคน ก็จะเป็น ข้างล่างนี้ก็จะเป็นลูกเขานะครับก็จะเป็นลูกเพาะนะครับผม ข้างล่างนี้ ก็ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ก็เป็นของปลากัดเก่งนะครับทุกคนเป็นของชั้นบน นะครับสวยๆครับทุกคนนี่คึกจัดนะครับผม คึกมากเลยนะครับผม ครับ คึกจัดครับผม ตัวใหญ่ๆนะครับผมตัวใหญ่ ทำพ่อพันธุ์ได้นะครับทุกคนหรือจะเอาไปกัดก็ได้นะครับผมสวยๆ นะครับ ส่วนล่างก็เหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นลูกของเขานะครับผม นะครับ สวยนะครับทุกคน สวยนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูสักนิดนึงนะครับ สัก 4-5 คู่นะครับทุกคนก็ราคา50 บาทนะครับผมใครชอบนะครับผมใครสนใจ ก็ติดต่อมาโทรมานะครับผมถ้า add ไลน์มาไม่ได้ก็โทรมาในเบอร์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคน add ไลน์ไปเองนะครับผมถ้าสนใจจริงๆเอาที่คนที่สนใจจริงๆนะครับผมไม่ใช่ว่าจะมา แบบ เม้นว่าสนใจแต่ว่าเพราะว่าผม ให้โทรมาก็ไม่โทรมานะครับผมก็เดาใจไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมก็ เพิ่งจะเปิดทำนะครับผมก็ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแน่นอนนะครับผมของแท้แน่นอนของผมนะครับ ก็การันตีนะครับผมก็ เลี้ยงมาหลายปีนะครับผมปลานะครับผมแต่ รักในการหารักในการเลี้ยงนะครับผมแต่ไม่ชอบกัดแต่ว่าเหมือนบ่อปลากัดเก่งนี้ผมก็ลองกัดดูนะครับผมลองกัดดูกับแหล่งอื่นนะครับผมก็กัดได้เป็นชั่วโมงนะครับผม กัดได้เป็นชั่วโมงเต็มทีชั่วโมงหนึ่งนะครับทุกคน ก็สุดยอดครับ นี่ครับผม จัดจ้านมากนะครับสีเข้มครับผม นี่ครับ ชัดเจนพี่เนนบุญแน่นอนครับปลาผมครับทุกคน สวยนะครับผม สวยมาก นี่ครับทุกคน นี่ลูกเพาะนะครับผมลูกของเขานะครับ นี่ครับ สีเข้มมากนะครับทุกคน ก็จะได้สีออกเขียวๆออกแม่นะครับผมไม่ค่อยออกพ่อนะครับ บางตัวก็ออกพ่อนี่เหมือนตัวนี้ออกพ่อนะครับแดงมากนะครับผม นี่นะครับผมออกพ่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ใครสนใจนะครับ ผมเม้นมาได้นะครับ ผมหรือว่า add ไอโทรมานะครับผมในเบอร์ที่ว่าผมทิ้งไว้ให้ถ้า add ไลน์ไม่เป็นก็โทรมานะครับผมเดี๋ยวผมจะเป็นคน add ไลน์ไปให้นะครับ ทุกคนก็คุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะครับ ผมไม่หลอกนะครับ ผมของจริงนะครับ ผม เด็กใต้นะครับ ผมเด็กใต้ นะบังเป็นเด็กใต้นะครับ ผมชัดเจนนะครับ ผมของจริงนะ ก็ใครที่สนใจจริง ๆ นะครับ ผมก็มิ้นมาได้นะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับ ทุกคนส่วนนกกรงดอกแตงหรือว่านกปลอดหน้าลายนะครับ ผมก็ยังมีนะครับ ผมก็มีนะครับ ผมก็ไม่เรียกว่าขายนะครับ ทุกคนก็คนที่รักจริง ๆ นะครับ อยากจะแบ่งไปเลี้ยง ผมก็ได้นะครับ ผมไม่มีปัญหานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้บังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ